แฮร์รี่ เคน จากราชันไร้บัลลังก์สู่ยอดดาวยิงแห่งบุนเดสลีกา จากชายที่เคยถูกล้อว่าเป็นราชันไร้บัลลังก์วันนี้เขากลายเป็นหนึ่งในดาวยิงที่โลกฟุตบอลต้องค้อมหัวให้ 10 กว่าปีที่ชื่อของแฮร์รี่ เคนครับถูกจารึกไว้กับท็อตแนม ฮ็อตสเปอร์เขาคือกัปตันผู้ภักดี ยิงไม่หยุดสู้ไม่เคยถอย แต่สิ่งเดียวที่ไม่เคยมีอยู่ในมือของเขาเลยก็คือตำแหน่งแชมป์ ฤดูกาล 2018-19 ครับเขาและสเปอร์สสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพาทีมเข้าชิงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรก แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายกับลิเวอร์พูลไป 0-2 นั่นคือภาพที่เคนไม่มีวันลืมอีกครั้ง ตอกย้ำถึงสถานะราชันที่ยังคงไร้บัลลังก์ ไม่มีใครกังขาเลยว่าเขาเก่งแค่ไหน แต่เคนไม่เคยได้สัมผัสถ้วยแชมป์เลย แม้สักครั้งเดียว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ปี 2023 ครับ เคนตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต ย้ายจากอังกฤษสู่เยอรมนี เพื่อร่วมทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวมหาศาลกว่า 110 ล้านยูโร เพื่อสิ่งเดียว ตำแหน่งแชมป์ เขายิงกระจายครับ ปีแรกซัดไปถึง 44 ประตู คว้าตำแหน่งดาวซัลโวได้ทันที แต่สุดท้ายครับเสือใต้กลับพลาดถาดแชมป์ให้กับเลเวอร์คูเซ่นที่สร้างผลงานแบบไม่น่าเชื่อผงาดคว้าแชมป์ไร้พ่ายไปในฤดูกาลดังกล่าว เขาย้ายมาเพื่อคว้าแชมป์แต่ถาดเกียรติยศของบุนเดสลีกากลับตกเป็นของทีมอื่นที่ไม่ใช่เขาอีกครั้ง กระทั่งปีถัดมา 2024-25 ในที่สุดเส้นทางที่เขารอคอยก็มาบรรจบกับผลงานที่ควรค่าของคิงแฮร์รี่ เขาพาเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์เมเจอร์โทรฟี่แรกในชีวิตได้สำเร็จ ยิงไปอีก 26 ประตูในลีก บาเยิร์นนั้นกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ได้อย่างสง่างาม และในฤดูกาลนี้ 2025-26 เขาก็ยังคงยิงกระจายเหมือนเดิม เพิ่งเล่นไป 8 นัด เขายิงไปแล้วถึง 12 ประตู รั้งตำแหน่งดาวซัลโวแบบยังไม่มีใครเข้ามาใกล้ เส้นทางสู่ความสำเร็จยังคงเปิดกว้าง ทั้งบุนเดสลีกา เดฟเบโพคาล และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แฮร์รี่ เคนนั้นสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างเหลือเชื่อ เขายิงครบ100 ประตูให้กับเสือใต้โดยลงเล่นไปเพียง 75 นัด ดีกว่ายอดดาวยิงของสโมสรคนอื่นๆ เลวันดอฟสกี้นั้นใช้เวลาลงไปถึง 109 เกมด้วยกันครับ ขณะที่รอยมาคายใช้ 119 นัด มาริโอโกเมสนั้นอยู่ที่ 126 นัด โจวานนี่อัลแบร์ 137 นัดเลยทีเดียว นั่นจึงไม่น่าสงสัยนะครับว่าแฮร์รี่ เคนนั้นสร้างผลงานแค่ 75 นัดครับ ยิงครบ 100 ประตู ทำลายสถิติอย่างสิ้นเชิงครับ และแน่นอนว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จลุ้นแชมป์ต่างๆของแฮร์รี่ เคนกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายฤดูกาลอย่างแน่นอน ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด Follow กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางเป็นกำลังใจให้เรา Hotline Soccer ครับ